ตอนนี้เป็นเวลา กี่โมงแล้วทุ่ม ห้าสิบเอ็ดนะฮะ ก็ยังอยู่ในห้องอัดอยู่เหมือนเดิม กับ engineer แล้วก็ โปรดิวเซอร์ของผม ซินิซุย
สวัสดีครับ
บรรยากาศหลังจากกินข้าวมาก็จะหนืดๆนิดนึงนะ <laughs> เดี๋ยวต้องหยอดน้ำมันด้วยกาแฟ
โอเคตรงนี้เรา
วันนี้เราอัดเพลงชื่อว่าคิดถึง ทำขึ้นมาเพราะความคิดถึง คนร้องก็คิดถึง ตอนนี้เรากำลังนั่ง edit กันอยู่นะฮะ ว่า take ไหนจะเป็น take ที่ดีที่สุด หน้าตาก็วุ่นวายหลาย take จากนี้เป็นไงครับ
เยี่ยมครับ <laughs> สบายฮะวันนี้ <laughs> สบายเลย ส่งกำลังใจอย่างเดียว
เชียร์เชียร์เชียร์อยู่ข้างหลัง
เออ น่ารู้สึกได้ถึงกำลังใจ
สนุกครับสนุกครับ
สนุกนะฮะวันนี้
วันนี้สนุก
นะฮะกันเอง สบายสบาย เดี๋ยวเหลือร้องอีกท่อนหนึ่งก็จบแล้ว ก็ เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวถ่ายมา ดูกันอีก